เดี๋ยวเพื่อนๆสวัสดีทุกคนเลย วันนี้มาพบกับผมเป็นฟลิปเช่นเคย แน่นอนว่าเราจะมาวางแผนแกล้งเอเลียสการแกล้งของเราในวันนี้จะอาศัยแอปแอปหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนหน้าคนให้เป็นคนแก่ได้ ใช่นั่นผมเอง เราจะใช้แอปนี้เป็นประโยชน์สำหรับการแกล้งเอเลียสแผนของเรานั้นก็คืออย่างนี้ อีก 30 ปีข้างหน้านั้น ไม่ว่าผมหรือว่าเอเลียสก็จะแก่แบบนั้น เราจะย้อนเวลามันด้วยแอปนี้ แล้วไปหลอกเอเลียสว่าทุกคนนั้น ได้แก่ลงไปหมดแล้ว บอกเอเลียสว่าเอเลียสนอนหลับไป 30 ปี พอเขาตื่นขึ้นมานั้น เขาก็จะไม่เจอผมเจอครอบครัว ผู้ช่วยของเราวันนี้ก็คือชายหนุ่มที่แก่ก่อนวัย นี่กูเพิ่ง 20 เองแล้วเนี่ย คือแบบ นายไม่ต้องปลอมตัวมากเลยแค่ฉีดสเปรย์สีขาวใส่นิดหน่อยเอง แล้วใส่กางเกงถือไม้เท้าสักหน่อยเนี่ยใช่เลยนึกว่าอายุ 70 เลยเนี่ย ใส่แว่นอีกด้วย
กูทาแป้งลามโดนหนวดเฉย
เอาละเอเลียสต้องเชื่อแน่ๆเลยเอาเป็นว่าเราได้แอบถ่ายรูปของเอเลียสไว้แล้ว พอเขาตื่นขึ้นมานั้น เราจะเอารูปให้เขาดูเป็นรูปเขาในตอนแก่ และในตอนที่เอเลียสตื่นนั้นผมก็ไม่อยู่แล้ว พอจะให้คุณตาบอกว่าผมตาย และพาเอเลียสไปดูหลุมศพที่สุสานมาดูกันว่าเอเลียสจะเป็นยังไง และน่าจะเป็นคนเดียวที่เหลือรอด
ทำไมกูเก่งจังวะเนี่ย
เจอกันอีก 30 ปีข้างหน้าเอเลียสขอโทษน้องชาย ขอโทษน้องชาย คือเอเลียสเขาจะนอนอยู่ในห้องนะนายเปิดประตูเข้าไปเลย แล้วบอกว่าคลาวหรือว่าคิสตันนั้น ทุกคนคุณยายและฉัน
โอเคโอเคเข้าใจละ
เอาตามแบบที่พูดกันไว้เลย จัดไปคุณตา ไม่รู้ว่าเขาจะทำมันได้หรือเปล่านะ แต่ก็ต้องลองดูหน่อยละ แต่จะว่าไปก็เหมือนคุณตาจริงๆนะ มองจากข้างหลังเนี่ย คุณตาเดี๋ยวผมตามเข้าไปนะ
ก็ได้เลยไอ้หำ
เคาะประตูก่อนเข้าบ้านสิ
ก๊อกก๊อกก๊อก
นี่เราจะเอาโปรเจคเตอร์นี้ไปฉายด้วย ให้เหมือนว่าเอเลียสนั้นได้อยู่ในยุค 30 ปีข้างหน้าจริงๆ เอาละเริ่มเลย เอาให้เนียนที่สุดนะ ได้ไม่สิคุณตา
จัดเลย
จัดเลย
นี่ไอ้หำเลียดไม่ตื่นนะมันตายหรือเปล่าเนี่ยนี่ไอ้หนุ่ม
มาสิแม่ง
จุกไม่มีใครอยู่แล้วตื่นเถอะ ออกไปเลยคุณตาออกไปมาจะไม่ใช่คุณตาแค่เป็นเพื่อนออฟฟิศของนาย
จะนอน
ตื่นได้แล้วนะเอเลียส น่าตื่นได้ก็ดีแล้วนะเอเลียสเนี่ย
ครับจะเชี่ยมันนะ ทำไมผมหงอกขึ้นอย่างนี้วะเพื่อน
จะไม่งอกได้ไงล่ะก็นายหลับไปตั้ง30 ปี
เดี๋ยวก่อนนะกูมึนๆหัวนิดนึง
เอเลียสฉันดีใจมากเลยนะที่นายตื่น
กูไปใครวะเนี่ยเอาไปห้องกูนะแหมสะบัดสะบัดแล้วนี่อะไรนะทำไมมีชีพจรอะไรวิ่งอยู่ตรงเนี้ย
นายเป็นผู้ป่วยบนเตียง
แล้วนอนอยู่บ้านเนี่ยนะ
ในอนาคตเขาให้นอนอยู่บ้างแล้วหมอไม่ทำอะไรหรอกเล่นไฮโล นายโอเคไหมเนี่ยเป็นไงบ้างเอเลียสบอกช่วยบอกทีมันนี่ไม่ใช่เรื่องจริง เบนก็แบบไม่อยู่แล้วเขา30 ปีที่ผ่านมาเขาอยู่กับความทุกข์มาโดยตลอดเลย <laughs> ไม่เชื่อหรอก
มึงต้องหลอกกูแล้วนะเนี่ยเลย
เอ๊ะต้องเชื่อฉันนะ
มึงโลกอนาคตอะไรไม่เชื่อได้ขาดกูไม่เชื่อได้ขาดแล้วต้องไปสูตรก่อน
นายจะไปสูตรอะไรอีกนะ
มันไม่ได้ที่คนมันจะนอน30 ปี
ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วเอเลียส
ไม่ใช่กัปตันอเมริกาตั้งไหนอยู่ดีมันก็งอกอะไรแบบนี้บ้าเปล่า What the fuck เหรอฉันรู้นะพยายามทำให้ฉันเข้าใจแต่ฉันต้องไปสูตรก่อนนะอยู่ดีให้กูเชื่อกูจะเชื่อทำไมวะ อ่ะโอเคไหม
อย่างแรกเลยคือเบียร์มันอาจจะแกล้งกูก็ได้ตอนนี้ฉันจะให้นายดูสภาพนายตอนนี้นะ
จะให้ดูอะไรอีกเนี่ย
เอาละรอฉันแป๊บหนึ่งฉันเอาโทรศัพท์ออกมาก่อน
เฮ้ยนี่ iPhone 18นี่วะ
นี่ไงเอเลียส นายโอเคไหมสภาพของนายตอนนี้เลยอะ
What the fuck เก๋
คุณตากับคุณยายก็เสียแล้ว
จริงเหรอวะเนี่ย
นายได้หลับไปตั้งนาน
หน้ากูย่นขนาดนั้นเหรอ แล้วกูเป็นอะไรถึงหลับวะเพื่อน
นายโดนกระเทยกัดแล้วก็สลบไป
จริงเหรอวะเนี่ย กระเทยมีพิษเหรอวะ
แล้วเบนก็เขาอยู่มานานมากจน
มันโดนกระเทยกัดเหมือนกันนะ
เขาปกป้องนายจากกระเทยตอนนั้น
กูจำได้ว่ามันเป็นนัวกับกระเทยอยู่ข้างๆไม่ใช่เหรอวะมันจะโดนกระเทยกัดได้ไง
เบนเขาเข้ามาช่วยนายแล้วเขาก็โดนลูกหลงไปด้วยเจอทำให้เขา ทนทุกข์กับอาการป่วย มาเป็น20 ปีแล้วเขาก็จากโลกนี้ไปพี่ชายของนายเขาเข้มแข็งมากตอนเขาใกล้จะเสียก็ขอได้เจอหน้านายอีกครั้ง แล้วก็บอกนายครั้งสุดท้ายว่าเขารักนายมาก
รักกูเหี้ยอะไรแกล้งกูทุกวันเลย
แล้วเขาก็ยังแวะมาหานายบ่อยๆ
แล้วบริษัทเป็นไงบ้างอะยังอยู่ปะ ยังเหมือนเดิมไหม
บริษัทน่ะเหรอเขาขายเป็นเล้าไก่ไปแล้วอ่ะเพราะหลังจากเป็นป่วยก็ไม่มีใครบริหารต่อเลยไม่มีความสามารถพอ
นี่ขายทำเล้าไก่แล้วเนี่ย
ใช่แล้วเขาขายทำเล้าไก่ไปนี่ออกไข่เยอะด้วยนะ
ไม่น่าเชื่อเลย
ตอนนี้เหลือแค่นายกับฉันแค่นั้นแหละเราจะเอาไงกันต่อดีล่ะเอเลียส ฉันก็เหลือแรงมากๆแล้ว
นี่ผ่านมาตั้ง30 ปีเลยเหรอ
ใช่
ดูจมูกกูเก่าไปแล้วยังวะเนี่ยนี่มึงเคยเปลี่ยนกางเกงในกูบ้างปะเนี่ย
ถ้าใส่กางเกงในตัวเดิมมา30 ปีแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนนายได้หรอก
ถ้ากางเกงในขึ้นราแล้วเชื้อรามันกัดหำกูตายทำไง
จะว่าแก่ขนาดนี้คงไม่ได้ใช้งานมันนั่นแหละ
แล้วต้องลุกจากเตียงแล้วปะวะเนี่ยเป็นผู้ป่วยก็เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้พี่กระเทยมันน่าจะหายแล้วมั้งน่าจะเป็นไรล่ะ
เอเลียสระวังด้วยนะ
ร่างกายป๋ามันแข็งแรงไปถึงหำบอกกันเป็นไงหำเต่งตึงเด้งดึงดังหำไม่เหี่ยวด้วยบอกกัน
ก็ดี
จริงๆหำฉันไม่ใช่นกเขาหรอกแต่มันนกอนาคอนดาเข้าใจปะนกตัวนี้จะแผ่แม่เบี้ยได้ด้วย
เอเลียสนายเอาไงต่อนะ
มาดูกันซิว่า 30 ปีผ่านไปจะเกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้บ้างมันต้องยิ่งใหญ่แน่นอนเราจะออกมาสำรวจดูว่ามันมีอะไรที่ไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาบ้างแล้วก็ไปหาคุณยายด้วยเพราะฉันจะไม่เชื่อนายสนิทใจหรอกนะ
คุณยายไม่อยู่แล้วทุกคนไม่อยู่
แหมพูดไปเล่นไปนะเดี๋ยวดูกัน
ก็ลองมาดูเอา
เอาละถ้างั้นเราก็ต้องไปดูกันสักหน่อยละเอาละถ้างั้นเราไปพิสูจน์ดูกันเถอะตามที่มาอะไรเพื่อนเลิฟ
เสร็จดู
นี่บ้านมันก็อยู่เหมือนเดิมแต่ว่ารถมันไปไหนวะเนี่ย30 ปีไม่เคยพัฒนาบ้านเมืองเลยเหมือนใครก็ไม่รู้
เอลิสมาแล้ว
แล้วรถมันไปไหนวะเนี่ยกูจอดไว้ในประจำไม่ใช่เหรอ
เราต้องขายมันแล้วก็รักษานาย
ทำไมมึงไม่ขายจักรยานคุณยายวะเนี่ยคุณป้าจะต้องอยู่แน่ๆเลย ถ้าคุณป้ายังอยู่แล้วก็นายโดนฉันแน่
เราได้เตรียมการมาแล้วเอลิสมีอะไรเหรอคะ
เฮ้ยอะมาจ๊ะคุณป้ากูสาวได้ไงวะเนี่ย
ไม่ทราบว่าคุณป้าที่ไหนล่ะคะ
คือแบบคุณป้าผมเคยอยู่ตรงนี้
คือแกเสียแล้วก็ขายบ้านหลังนี้ไปแล้วนะคะ
ไปเถอะเอเลียสไปกันเถอะ
คือมันผ่านมาตั้งนานแล้วค่ะ
มาคุณป้าของผมอะ
คือไม่มีอะไรแล้วก็เชิญนะคะ
ไม่จริงไม่จริงใช่ไหมเนี่ย
ฉันบอกนายแล้วอ่ะขอโทษด้วยนะครับหลานผมเองก็ไม่รู้เรื่อง
ดูหลานด้วยนะคะเมาอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ว่าคุณสวยดีนะ พอจะโทรมาหาผมได้ปะ
ไอ้นี่มันก็หม้อไปเรื่อยเนาะ
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยนายมีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่าอะ
จะถามฉันเลยฉันไม่มีแรง
โอ้พระเจ้าช่วย ตอนนี้เอเลียสมาบ้านคุณยายกับคุณตาแล้วก็แน่นอนว่าเราเตรียมการไว้หมดแล้วล่ะรับรองว่าเอเลียสจะต้องโดนไล่ออกมาเหมือนเดิมแน่ๆเลย คอยดูเถอะนี่นายเข้ามาบ้านคนอื่นได้ยังไงเนี่ย
ขอโทษครับผมไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องก็เข้ามาก็เคาะประตูก่อนสิจะได้รู้เรื่อง ขโมยของเปล่าเนี่ยฮะ
เฮ้ยเพื่อนมึงช่วยกูหน่อยได้ปะใจเย็นก่อนทำไมไอ้เลือดมึงร้อนขนาดนี้เนี่ยกูมานะครับมา
แกต้องเป็นโจรแน่ๆเนี่ย เฮ้ยคุณตาหลานคุณตามันทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยพาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปเดี๋ยวนี้ละ
ตอนนี้เอเลียสมาที่สุสานแล้วเขาจะไปดูหลุมศพผมและก็คุณตาคุณยายซึ่งมันเป็นหลุมศพปลอมๆเลยนะอยู่ตรงนู้นน่ะ
นี่ละเอเลียสหลุมศพพี่ชายของนาย
ไอ้เบนมึงมันจริงเหรอวะเนี่ยนายชื่อมึงวะเบน เบนฟิลิป ไม่ใช่ไม่จริงไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับพวกเราเลย
ตอนนี้เอเลียสทำให้ผมเศร้าไปด้วยเลยเขาเสียใจจริงๆเอาละฉันว่าต้องเดินไปข้างหลังเอเลียสแล้ว
มันไม่น่าเลยนะไม่น่าเกิดขึ้นเลยเราต้องอยู่แบบไม่มีครอบครัว
เอาละผมจะเข้าไปข้างหลังเอเลียส
กูยังไม่ได้ต่อยหน้ามันเลยเบนนะคุณยายกับคุณตา ฉันอยากจะยังไม่ได้ทำความดียังไม่ได้ขอเงินคุณตาเลยอ่ะสัก20 บาทก็ยังดีนะดาวด่วนจากไปซะงั้น
ไม่เป็นไรนะเอเลียสเดี๋ยวเรื่องทั้งหมดก็ดีขึ้นเองนั่นแหละ
เฮียโมโหเลยกูมึงทำแบบนี้ได้ไงวะกูสาบีน้ำตาเลยนะเมื่อกี้นะกูต้องร้องไห้ให้กับคนอย่างมึงเฮ้ยแม่งเสียศักดิ์ศรีชิบหายสุดท้ายมันก็หลอกกู
ฉันไม่ได้เป็นคนหลอกนายนะแต่คนที่หลอกนายยืนอยู่ตรงนั้นต่างหากล่ะไม่เอานายเอเลียส
กูขอไปต่อยให้มันล่วงนะมาต่อยมึงต่อดีกว่า
โอ้โห